รีกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ลพบุรีเกิดเหตุการณ์พายุนะลมกระโชกแรงมันแรงจนกระทั่งทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
ค่ะ โอ
หักโค่นข้นาดนี้คุณผู้ชม
ไฟไหม้ด้วยนะโอ้
คุณดูสิฮะ เมื่อวานเนี่ยนะฮะโอ้โหในช่วงเย็นๆเนี่ยในตัวเมืองของลพบุรี
ค่ะ
มีเหตุการณ์เนี่ยฮะเสาไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ริมถนนสายคันคลองชลประทานเนี่ยที่ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีเขาบอกว่าหักโค่นหลายสิบต้นเลยกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทางด้านของการไฟฟ้านะฮะต้องระดมกำลังนะครับเพื่อมาเคลียร์คุณดูสภาพสิฮะ
นี่คือมันต้องแรงมาก ๆ เลยนะคุณดี
นั่นน่ะสิฮะ
คือมันต้องแรงขนาดที่เสาไฟฟ้าร่วงลงมาได้เยอะขนาดนี้อะ
แล้วเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะ
นี่มันเป็น
ไม่ได้หักแค่ต้นสองต้นนะครับเบ็ดเสร็จทั้งหมด
พายุ แรงขนาดนี้เลยเหรอ?
สิบเอ็ดต้นด้วยกันนะครับก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกว่า
ค่ะ
สองพัน ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนนะฮะโอ้โหเสาสื่อสารค่ายมือถือต่างๆเสียหายเป็นระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรหม้อแปลงก็ได้รับความเสียหายสองหม้อเสาไฟส่องสว่างก็หักโค่นอีกสามต้นด้วยกันตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะว่าพิษภัยจากธรรมชาติน่าจะต้องรุนแรงมาก
นั่นน่ะสิ โอ้โฮ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมคุณหน่อยแน่มันมีสาเหตุหลักๆปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดความต้องใช้คำว่านี่เกิดความเสียหายขนาดนี้คุณดูสิฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เมื่อไปตรวจสอบโดยละเอียดพบว่าไอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยที่อยู่ข้างศาลาที่พักนี่นะฮะริมทางตรงคลองชลประทานเนี่ยมันมีร่องรอยน็อตที่ใช้ยึดเสาไฟกับเสาสตับเนี่ยหายไปหลายอันหายไปหลายต้น
อ๋อ น็อตตัวยึดน่ะเหรอคะ?
น็อตตัวยึดหายไปฮะ
อ้าว
มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ตัวเสาเนี่ยมันไร้ตัวที่จะยึดยึดเหนี่ยวไว้
คือถ้าเกิดว่าสังเกตดูตรงเสาเนี่ยจะมีรู สาม รูใช่ไหมคะ
ครับ
รูที่หนึ่ง
หายหมดครับ
ก็ไม่มีน็อต รูที่
ครับ
สอง ก็ไม่มี เหมือนจะเห็นรูที่ สาม อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เหมือนจะไม่มีด้วยครับไม่มีด้วยฮะ
โอ้โฮ นี่คือ
หายหมดครับ
น็อต ข ถูกขโมยเหรอคะ?
ครับ ถูกขโมยครับมันก็เลย้ไร้หลักที่พึ่งฮะพอเจอลมพายุแรงๆหน่อยนี่นะฮะ
โอ นี่กี่ต้นอะ ค่ะ
พอล้มหนึ่งต้นปั๊บ
อา
มันระเนระนาดกลายเป็นโดมิโนเลย
อ๋อ มันดึงกันด้วยเนาะ
ดึงกันด้วยครับเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าน่าจะมีโจรใจบาปขออนุญาตใช้คำนี้แอบขโมยถอดไปขายโดยที่ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นคือประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะในพื้นที่ลพบุรีเนี่ยมันมีลมกระโชกแรงก็เลยทำให้อ่ะพอต้นแรกล้มปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดล้มตามกันไปเนี่ยฮะราบเป็นหน้ากลองเลยโดยในวันพรุ่งนี้ครับทางเจ้าหน้าที่นิติกรของการไฟฟ้าลพบุรีก็จะรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความที่ตำรวจสภ.เมืองลพบุรีเพื่อที่จะหาไอ้โจรใจบาปเนี่ยนะฮะมาดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ลงพื้นที่ไปควบคุมการซ่อมแซมด้วยตัวเองซึ่งขณะนี้ก็เพียงพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกว่า สองพัน ครัวเรือนให้มีกระแสไฟกลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วส่วนความเสียหายคุณลองเดาดูซิว่าถ้าเป็น ไอ้เจ้าน็อตเนี่ยน็อตยึดเนี่ยเอาไปชั่งกิโลขายเนี่ยมันจะได้กันสักกี่มากน้อยอ่ะเต็มที่ก็สักร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยอ่ะผมให้พันหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่รู้ไหมว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เสาไฟหักโค่นสิบเอ็ดต้น บ้านเรือนพี่น้องประชาชนไม่มีไฟใช้เป็นหลายชั่วโมงเลยเป็นครึ่งวันเลย
ค่ะ
เสียหายเบ็ดเสร็จหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะฮะ
โอ้โฮ นี่คือ
ถ้าจับได้เนี่ยคุณมีปัญญามาจ่ายไหม
นั่นน่ะสิ
ผมถามก่อน
ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะว่าใครเป็นคนที่ก่อเหตุ
โอ้
นี่คือเป็นทรัพย์สินของทางราชการนะเป็นของหลวงนะคะ
ฮะ ครับ
มาทำให้เสาไฟมันร่วงลงมา แล้วมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนด้วย ก็ต้องฝากเตือนกันเลยนะคะว่าอย่าไปขโมยนะคะ แล้วก็พอมันเกิดเหตุแบบนี้ เนี่ยก็คือภาษีของประชาชนที่ต้องช่วยกันเอามาซ่อมแซมกันอีกเป็นหลักล้านนะคะ
เออ ครับก็นี่เบื้องต้นนะเขาตีประเมินไว้คร่าวๆล้านสี่ก่อนจริงๆมันอาจจะเยอะกว่านี้อาจจะมากกว่านี้ก็ได้
โอ้โฮ ค่ะ